สวัสดีครับ พบกับแมวใหญ่อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในการใช้ VLOOKUP เบื้องต้นนะครับ VLOOKUP เป็นสูตรหรือฟังก์ชันทาง Excel ที่สำคัญมากๆนะ ที่จะช่วยให้เราดึงข้อมูลหรือ matching ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาได้อย่างมากมายมหาศาล VLOOKUP เหมาะสำหรับการดึงข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลที่เป็นแบบ Single Record นะครับ หรือว่าข้อมูลแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากข้อมูลไม่ได้บันทึกแบบหนึ่งต่อหนึ่งเราก็สามารถใช้ VLOOKUP ได้นะครับ โดยการใช้ VLOOKUP ร่วมกับฟังก์ชันอื่นๆ ใน Excel ในการดึงข้อมูลมานั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการต่างๆที่ไม่ใช่เป็น VLOOKUP แบบ Single Record เราจะมีวิธีการแบบไหน อันนั้นเราค่อยมาเรียนรู้กันนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ในข้อมูลแบบหนึ่งต่อหนึ่งไปก่อนนะครับ เป็นเบื้องต้นอย่างง่ายๆนะครับ VLOOKUP มีโครงสร้างดังนี้นะครับ ก็คือว่า VLOOKUP นะครับวงเล็บเปิดเซลล์อ้างอิงนะครับ แล้วก็คอมมาไปที่พื้นที่หรือขอบเขตของชุดข้อมูล แล้วก็คอมมาแล้วก็เลือกคอลัมน์ของชุดข้อมูลที่ต้องการนำมาแสดงนะครับ จากนั้นใส่คอมมาแล้วก็ใส่เลขศูนย์ปิดลงไปเลยนะครับ หรือเราจะพิมพ์คำว่า false ลงไปแทนเลขศูนย์ก็ได้นะครับ ดูแล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ เรามาดูวิธีการเลยดีกว่านะครับ เรื่องทฤษฎีเดี๋ยวมาทีหลังนะครับ ใช้วิธีการนี่แหละไปค้นหาทฤษฎีนะครับ ในที่นี้เราต้องการที่จะดึง เอส เอ พี Code มาแสดงที่นี่นะครับ แล้วก็จำนวนนะครับตาม O code หรือโค้ดเก่านะครับ ซึ่งโค้ดเก่าตรงนี้แหละ เราจะถือว่าตรงนี้แหละเป็นสะพานนะครับ สะพาน สะพาน เราก็ต้องมองว่าสะพานเดียวกันคือตรงไหนนะครับ สะพานเดียวกันคือตรงนี้นะครับ เราจะนับสะพานเดียวกันเป็นคอลัมน์ที่หนึ่งเสมอนะครับ เราจะนับสะพานเดียวกันเป็นคอลัมน์ที่หนึ่งเสมอนะครับ ขอย้ำนะครับจำเป็นมากๆครับ เราจะนับสะพานเดียวกันเป็นคอลัมน์ที่หนึ่งเสมอนะครับ ไม่ว่าสะพานนั้นจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับ เราจะนับเป็นคอลัมน์ที่หนึ่งเสมอ แล้วเราจะนับเรียงไล่มาจากซ้ายมาขวานะฮะ ซ้ายไปขวาเท่านั้นนะครับ เป็นคอลัมน์ที่สอง สาม สี่ ถ้ามีก็ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆนะครับ ได้เป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับ เราจะนับจากซ้ายไปขวานะครับ เราจะไม่สามารถนับจากขวาไปซ้ายนะครับ เป็นข้อจำกัดของ VLOOKUP นะครับ โอเค เรามาดูวิธีการกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะดึง เอส เอ พี Code นะครับ ผมก็ใช้สูตรนี้นะครับ VLOOKUP นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ เซลล์อ้างอิง เซลล์อ้างอิงคือตรงไหน ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ พื้นที่หรือขอบเขตของชุดข้อมูลก็คือพื้นที่อ้างอิง ตรงนี้นั่นเองนะเราก็นำเมาส์มาครอบที่นี่นะครับ จากนั้นเราก็ใส่คอมมาไปก่อนนะครับ Excel เราจบช่วงหนึ่งเราก็ต้องใส่คอมมานะครับ คอลัมน์นั่นแหละ ทีนี้เราต้องมาดูคอลัมน์นะ เราจะดึงคอลัมน์ไหนของ Data ตรงนี้มาแสดง เราก็ต้องดูว่า เอส เอ พี Code เนี่ยอยู่คอลัมน์ที่เท่าไหร่ ถ้านับจากสะพานมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่คอลัมน์ที่สองนะครับ เอส เอ พี Code อยู่คอลัมน์ที่สอง เราก็พิมพ์เลขสองลงไปนะ คีย์เลขสองลงไป แค่นี้เองนะครับ คอมมาแล้วก็เลขศูนย์ปิดไปเลยนะครับ หรือเราจะพิมพ์ false แบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด แต่ว่าถ้าง่ายๆก็พิมพ์เลขศูนย์ลงไปครับ enter เห็นไหมครับ ก็จะดึง เอส เอ พี Code ก็คือจะคือดึงจุดนี้เองนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมาปรากฏที่นี่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ จากนั้นเราก็หาจำนวนนะครับ ใช้หลักการเดียวกันนะครับ VLOOKUP นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ เซลล์อ้างอิงก็คือตรงนี้นะครับ ตัวเดิมนะครับ ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าพื้นที่อ้างอิงเราคือตรงไหนก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ครอบที่เดิมเลยนะครับ ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ สังเกตว่าเราต้องการคอลัมน์ที่เท่าไหร่ จำนวนอยู่คอลัมน์ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ของตารางนี้ของสะพานนะ นับจากสะพานนี้มานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะใส่เลขสี่ลงไปนะครับ ใส่คอมมาศูนย์ปิดไปเลยนะครับ Enter เห็นไหมครับ สองร้อย นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะวิ่งมาปรากฏที่นี่นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปใช้สีเดิมก่อนนะครับ เอา format เดิมไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะ Copy นะครับ Copy ตรงนี้ลงมาข้างล่างนี้ได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะ Copy สูตรลงมาเนี่ย เราต้องไปล็อกเซลล์ก่อนนะครับ ผมกด เอฟ สอง ไปแก้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมกด เอฟ สี่ เพื่อให้เกิดเครื่องหมายดอลลาร์นะครับ ปิดหน้าปิดหลัง ตัวคอลัมน์กับแถวไว้นะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ผมเลื่อนเคอร์เซอร์มาบริเวณนี้นะผมกด เอฟ สี่ นะครับ ก็จะเกิดเครื่องหมายดอลลาร์ปิดไว้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะ ผมกด เอฟ สอง มาแก้นะครับ ผมเลื่อนเคอร์เซอร์มาบริเวณนี้ กด เอฟ สี่ ล็อกไว้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ กด เอฟ สี่ ล็อกไว้นะครับ การที่เรากด เอฟ สี่ ล็อกไว้ตรงนี้นะครับ พื้นที่เขียวๆนี่ก็คือเส้นเขียวๆนี่เองนะเส้นเขียวๆนี่เอง พื้นที่ตรงนี้นี่เองนะครับ เพื่อจะล็อกหรือตรึงค่าตารางนี้ไว้ไม่ให้เคลื่อนเวลาเรา Copy ลงมานั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นเราก็สามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็ Copy ข้อมูลชุดนี้ลงมาตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็เพจไปธรรมดานะครับ เราก็จะได้ทุกสิ่งตามที่เราต้องการนะครับ จากสูตร VLOOKUP ที่เราสร้างไว้ที่บรรทัดแรกแค่บรรทัดเดียวนะครับ หลักการของ VLOOKUP ก็คือการใช้คอลัมน์นั่นเองนะครับ ขอให้สังเกตดีๆนะครับ VLOOKUP มีประโยชน์มากๆนะครับ ขอให้สังเกตให้ดีนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจขอให้กลับไปทบทวนจากวิดีโอที่อัดให้นี้ดูกลับไปกลับมาซ้ำไปซ้ำมานะครับ แล้วท่านจะค่อยๆเข้าใจไปเองนะครับ เรื่องราวของ VLOOKUP ที่พิสดารซับซ้อนยังมีอีกมากมายนะครับ แล้วเราค่อยๆมาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ